สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet นะครับ วันนี้นะครับ ของเข้ามา สดๆร้อนๆเลยครับ ลูกค้าหลายคนเห็นแล้วน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ยอดฮิตของทุกร้าน ไม่ว่าร้านไหน สูตรนี้ต้องมีนะครับ บางที่เราก็จะได้ยินอเมซอนอ่าอันนี้เรียกอเมซอสอ่านะครับ หน้าตาตะแกรงนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ หน้าตะแกรงตัวนี้จะเป็นยอดฮิต ลักษณะของดอกก็คือ จะเป็นหลุมแปดนิ้วสองดอกสิบสองนิ้วตรงกลางนะครับ อีกสองดอกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แขวนคู่นะครับ ไม้สิบห้ามิลนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ลูกค้าเอาสี่ใบ เราแถมเฟรมให้ด้วย
เฟรม
ชุดเฟรม ปุ๊บ จั่ว
อันนี้คือสี่ใบแถมเฟรม
อันนี้จะมีเฟรม สี่ใบเราให้เฟรม สลักเป็นรูปสลักตัว C นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สลักลูกปืน ผมแกะสลักให้ดูด้วยเลย C
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือสลักครับ เดี๋ยวจะเปิดสลักให้ดู สลักเขาจะเป็นสลักตัว C นะครับ ปกติแล้วตู้ที่เรารีวิวก่อนหน้านั้น ส่วนใหญ่เราเรียกนั้นคือสลักลูกปืน ลูกปืนคือแบบกด กดแล้วก็เป็นสลักนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสลักตัว C นะครับผม อ่า ลูกค้าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไง นี่ครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เหมือนตู้สองใบ เวลาเราจะประกบกันสังเกตลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะเอาสลักตัว C เนี่ยเสียบเข้าไป สงสัยผมหยิบตัวยาวมานะเนี่ย มันจะมีตัวสั้นกับตัวยาว ตัวสั้นเนี่ย เราจะไว้จับด้านหน้านะครับ ตัวยาวเราจะไว้จับด้านหลัง จับด้านหน้ากับเฟรมนี่ไง นี่ครับ จะมีสองขนาด ตัวสั้นกับตัวยาว ตัวยาวนี่ไว้จับด้านหลังนะครับ ตัวสั้นนี้ไว้จับด้านหน้านะครับ อันนี้คือจริงๆมันวางสลับกันอยู่นะครับ เราแค่สาธิตว่ามันจะใช้ประกบกันยังไงเฉยๆนี่ลักษณะ สลักที่มันจะยึดอยู่กัน อ่าครับ จะเป็นสลักง่ายๆครับผม นี่อย่างนี้นะครับ อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่หลุดจากกันนะครับ ก็จะเป็นชุดสลักตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นี่ จะเป็นไม้นะครับสิบห้ามิล เอ เอ นะครับผม มา เดี๋ยวผมเปิดดูหน้าตะแกรงดูงานข้างในให้นะครับผม อ๋อ เดี๋ยวผมหาคนช่วยก่อน เฮ้ยหนัก
A few moments later.
เอาหา ยกยก ความยาวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวทำตัวได้ ตะแกรงเอกลักษณ์เลยครับ สวย สวยเป็นเอกลักษณ์ฮิตมาก ลายนี้นะฮิตมาก เฮ้ยใช่สดๆร้อนๆไง สียังไม่ทันแห้งเลย
เพิ่งมาถึงร้านเมื่อกี้
ทำไงได้เราเร่งเขาเราอยากได้ตู้เรารีบเร่งเขา เขาทำเสร็จแล้วเขาก็ส่งเราเลย
ชื่อตู้อะไรนะครับ
อเมซอสครับ ตัวนี้เรียกว่าอเมซอส ตะแกรง โอ้ตะแกรงหนาใช้ได้นะเนี่ย โอ้มิลสองมิลน่าจะได้อยู่แข็งแรงมา งานในตู้นะครับตัวนี้ นี่ครับผม ตู้ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้จะเป็นงานสีน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นงานโจตัน ตัวนี้บล็อกแปดนิ้วนะครับใส่หัวจรวดได้ใส่ปากขนาดแปดแปดได้นะครับผมใส่ได้สองตัวนะครับตรงกลางเป็นสิบสองนิ้วนะครับผม สิบสองนิ้วปกติแล้วเนี่ยสเปคตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นใส่บ่อยนะครับก็จะใส่เป็นตองแปด T Audio แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพวกซีรีส์ อี สิบสอง กับใส่ network นะครับผม ช่วงนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นมาเสนอนะครับไม่แพง ใบนี้ใบละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดลูกค้าเอาตอนนี้นะครับสองใบ ห้าพันห้าร้อย บาท สามใบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาสี่ใบผมให้เฟรมด้วย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับผมมีแค่สองเลทนี้ มีแค่สองเลทนี้ หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับผม มา ก็ฝากโปรโมชั่นนี้ไปด้วยนะครับเรามีทั้งหมดก็ราวๆสักยี่สิบใบนะครับผมถ้าเกิดโปรโมชั่นชุด ลูกค้าซื้อทีละสี่ใบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ขายได้ประมาณห้าเจ้านะครับผม ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับผม อเมซอส นะครับโปรโมชั่นสี่ใบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับที่ Hippo Audio Outlet ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ